ดีทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกับของเล่นมากมายเลยทุกคน เรามาเล่นของเล่นริมแม่น้ำกันเลยนะคะ นี่มีเจ้าไดโนเสาร์นี่โอ้โหไดโนเสาร์จะเดินได้หรือเปล่าอ้าวโอ้เดินมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหไม่ได้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้า elephant ตัวจิ๋วอ้าว elephant น่าจะแบตเตอรี่หมดนะคะอ้าวยืนเลย ว้าว เรามาดูตัวต่อไปของเราเจ้ามังกร โอ้โห มังกรตัวใหญ่ยาวเลยโอ้โห เลื่อนมาเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ว้าว จะตกหรือเปล่า จะตกน้ำหรือเปล่าทุกคน โอ้โห เลี้ยวไม่ได้ เจ้ากระต่ายน้อยตามไปเลย อยู่ว้าว rabbit เจ้า rabbit ของเรา นี่ โอ้ ได้แล้ว นี่โอ้ไม่ได้นะคะทุกคน โอเค ทุกคนคะวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย